สวัสดีค่ะ เมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรี่ย์ค่ะมื้อนี้มา พบกันตอนค่ำนะคะเนาะพอดีเข้าไปอ่านในคอมเมนต์อันเก่าๆกะมีคนถามหาว่ามื้อนี้คือเงียบแท้ มื้อนี้กะ <laughs> ซักผ้าค่ะ พอดีลูกสาวปิดเทอมก็เลยซักผ้าซักอีหยัง วานนี้ก็ไปธุระ ไปธุระมากะ มีแต่เบิ่งอันคลิปที่เจ้าของถ่ายลงใน YouTube อะค่ะ มันก็เลยบ่บ่ได้เฮ็ดหยังจนค่ำ มื้อนี้หิวข้าวอยู่บ้านกับลูกสาวสองคนเสี่ยปุ๊เพิ่นไปอั่น นั่งคุยอยู่เถียงนาพุ่นล่ะค่ะ มื้อนี้มีตำตำกุ้งสดนะคะตำกุ้งสดกับ ไส้แตง ส่วนหมู่มากินนำบ่มีผู้ใดมากินเพราะว่ามันมันค่ำแล้วค่ะ มันดึกแล้ว ก็ มาซิมเบิ่งก่อนจักโตหนึ่ง เด้อค่ะเด้อ ได้หยังกินข้าวกันคะกินข้าวแล้วบ่ทางนั้นน่ะ ซิมเบิ่งก่อนแซ่บบ่ อืม แซ่บค่ะแซ่บ แซ่บหลาย อืม เป็นคนมักกินผัก กินส้มตำทุกคำต้อง มีผักอะค่ะ กินกับข้าวกัน <laughs> อืม พอดีกุ้งนี่มัน พอดีไปดองน้ำปลาไปค่ะ มันออกเค็มหน่อยๆไม่หนาค่ะ ไปดองใส่น้ำปลาไว้ตอนแรกอะ กินคำใหญ่ๆเด้อมันจังแซ่บอย่าไปกินคำน้อย มันจะเป็นห่วงสวยหลายค่ะ อันนี้ ดอกแค เจ๊ปุ๊เราสอนให้กิน กินดิบๆก็แซ่บเด้อค่ะ แซ่บอยู่ เวลากินข้าวแล้วค่ะเด้อถ้าอยาก ถ้าอยากให้แบบว่าบ่ผอมเอ้ยบ่อ้วน หมอเขาบอกว่าต้องเคี้ยวนานๆเคี้ยวให้ละเอียด เพราะว่าท้องเขาเนี่ยค่ะลำไส้เขาจะได้ทำงาน น้อยลงหน่อยค่ะเพราะว่าเขาเขาใส่ฟันเนี่ยเคี้ยวให้มันละเอียดเยอะๆแล้วค่ะ ส่วนมากคนที่ ที่เพิ่นอ้วนนะคะ กับกับบางคนก็สังเกตเพิ่นจะจะเคี้ยวบ่หลายเด้เพิ่นจะเคี้ยวสามสี่เทื่อแล้วเพิ่นก็กลืนเลยนะ ลองสังเกตเบิ่งเด้อ บักเขือนี่ เมียอาจารย์วุฒิกาฬสินธุ์เพิ่นเอาให้ แต่มื้อก่อน แซ่บ ปลอดสารพิษ <laughs> ผักบุ้งนี่ก็ เก็บอยู่ข้าง เฮือนเจปุค่ะ <laughs> ดอกแคก็เก็บอยู่ข้างเฮือนเจปุ กินผักปลอดสารพิษนะคะอยู่บ้านเฮา ตอนแรกว่าสิบ่กินข้าวแลงอดบ่ได้ อดบ่ได้คือเก่า ไม่ได้กินส้มตำสองมื้อแล้ว <laughs> ม่วนใส่ด้วยค่ะผัก มะเขือเทศเรากินเด้อแซ่บ กินอ้างหนาหมูอุ้ยน้องวันขึ้นมาได้ตอนค่ำ กินอ้างหนาหมูได้ค่ะเนาะ อืม กุ้ง เอาหางเอาเอาขี้มันออกก็เด้อค่ะ พอดีอั่น เฮ็ดใส่อั่น กล่องใส่ตู้เย็นไว้ <laughs> อ้ำค่ะอ้ำอืม แซ่บ ส้มตำนี่เป็นอย่างที่กินได้ตลอดเวลาค่ะ เช้าเที่ยงเย็น กินได้หมด ผักบ้านเฮาค่ะปลอดสารพิษ พยายามเคี่ยวให้ละเอียดด้วยค่ะ อืม น้องว่ามันเข้ามาได้ตอนใดเนี่ยฮะ เสี่ยปุ๊เพิ่นต้มมันขาหมูไว้ค่ะบ่กินให้เรา <laughs> กินส้มตำเสยเลย อืม จะเป็น จะเป็นคนที่กินข้าวซ่า เพราะว่า จะเคี้ยวนานมาก <laughs> จริงๆถ้าส้มตำนะคะ ถ้ากินแบบมีหมู่เว้ามีหมู่คุยมันจะแซ่บกว่ากันนะคะ อืม จั่งใด๋สิกินเบิดเนาะผู้เดียวเนี่ยหึ ฮ้อน เพราะว่าถ้าเปิดพัดลมนะคะ เสียงมันสิ วุ่นวันวุ่นวันนะคะ <coughs> สิมีเสียงแทรก เดี๋ยวไม่ได้เปิดพัดลม ส่วนมากก็นี่แหละค่ะอยู่บ้าน เลาะกินส้มตำ นำทีมงาน ทีมงานส้มตำบ้านนาแก เขาจะรู้เบิดหมู่บ้านนะคะ ว่าเจลิสนี่มักกินส้มตำ มักกินได้ทุกมื้อ บางคนก็ยุให้เปิดร้านอยู่ค่ะ แต่ว่า มัน มันเคิกเลาะน่ะนะ <laughs> คือถ้าเปิดร้านส้มตำนี่เขาต้อง ต้องดูแลตลอดนะคะ เราก็ไปไสบ่ได้ มัน มันต้องอยู่ร้านตลอด เวลาได้เปิดร้านเปิดอย่างเราต้องดูแล ให้มันดีอะค่ะ ก็เลยบ่ บ่เปิดดีกว่า เพราะว่าถ้าสมมติว่าเจ้าของเปิดก็ที่เที่ยวเปิดเที่ยวปิด เพราะว่าเดี๋ยวไปนั่นไปนี่อะค่ะ ลูกค้าเพิ่นก็สิเสียอารมณ์เนาะ ฉะนั้นก็มื้อใดม่วนก็ตำกินนะคะ ตำกินกันเองดีกว่า ม่วนๆนั่งกินนำหมู่ นำย่าแหน่ นำทีมงานแหน่ค่ะ หลายคน อำๆๆ เว้าดุ <laughs> แซ่บเด้อค่ะ ลองเบิ่ง อันนี้เพิ่นก็เอามาฝาก <laughs> สิมัดผมกับผู้ให้เอ้า มันฮ้อน อ่ะ นี่ละ เปิดหน้าโชว์เลยค่ะ เปิดหน้าโชว์หน้าผากโชว์ไปเลยนะคะ <laughs> พาด กุ้งตัวใหญ่ๆ <laughs> บ่ใหญ่ปานใดดอกค่ะนี่ อืม มาอวด มาอ้างหมู่ยามดึก <laughs> เสี่ยปุ๊เพิ่นไปกินแจ่วฮ้อนอยู่อั่นฝั่งพูนนำอ้ายจอนนี่ หลายคนค่ะบ่ค่อยอั่นย่างเข้าไปดอกมีแต่ผู้ชาย เพิ่นพากันกินเหล้า อ้ำค่ะ อ้ำอ้ำ อืม <laughs> โอ้ยอยากลุกให้เบิ่งเด้อ <laughs> มาเด้อ ผู้ใดคิดเมนูบ่ออกเด้อค่ะเด้อ ไปจัด <laughs> มื้อนี้ทันอยู่บ่ล่ะหือคือดึกแล้ว อื้อหือ ผักปลอดสารพิษ เอาเด้อค่ะ <laughs> ทักทายกันแค่นี้แหละ เดี๋ยวก็สิกินต่อ ก็สิกินแล้วก็สิเบิ่งข่าวไปนำอะค่ะ เพราะว่ามักเบิ่งข่าว นั่งกินคนเดียวเพราะว่าลูกสาวก็บ่มากินนำนะคะเนาะ ก็คือนี่ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามนะคะ มันจะมืดหน่อยนึงเพราะว่าไฟมันบ่ค่อยแจ้ง แล้วก็เป็นคนที่ผิวขาวอันหน่อยไปหน่อยนะคะ <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณที่กดติดตามให้ทุกๆคนนะคะ เมียเสี่ยปุ๊ จ๊วดเดอะซีรี่ย์ค่ะ สวัสดีค่ะ